อย่าไปยุ่ง
เฮ้ยพี่ผมขอได้ป่ะตำรวจอะผมอยากเป็นโจร
เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ แสนหนึ่งพารากอนนะพี่ขอยิงเลยดิ แป๊บนึงพี่ผม
เอ้าจอน
ว่า
ทำไมมาห้องนี้อ่ะ
ไป บวกไอ้พวกสเต็ปอ่ะ มันวิ่งไปไหน
ห้องว่ะ
อย่างนั้น
เฮ้ยมึงอย่ามา ของไฟอย่ามาใกล้กัน
เสร็จแล้ว
แต่พี่แต่
แตกจอนแตก
ครับจอคุยกับของแดง คุณคุณคุณนัทมาหน้าคุณปั๊บ
เออปล่อยมันมาเถอะไอ้ยิงเพื่อน สวยจอนที่
เอาแล้ว
แล้วแต่คุณ
เก็บให้
ไอ้เหี้ย
มันซื้อซื้อ พี่มหนึ่งมหนึ่งซื้อป่ะ พรุ่งนี้อะครับ
อยู่ชั้นไหนกันนะครับ ฮัลโหลคุณปั๊บอยู่ชั้นไหน
มา ทุกดาวหนึ่งครับ โอ้ย
ใช่ใช่ใช่
เอ้ยบนบ้านขาว
เฮ้ยหมดแล้ว
ตรงนิดเดียวก็คุมได้แล้ว
เดี๋ยวหาพี่เปียวอ่ะ
คอมมานโดเก็บเลยคอมมานโด โด